สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับผมวันนี้ฮะเรามีรถใหม่ๆมาให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วครับผมด้านหลังของผมนี่เลยครับเจ้า Hilux Revo นี่เห็นสัญลักษณ์นี้ไหม มันคือ GR Sport ครับ GR Sport จะเป็นรุ่นที่ เอาตัวขับสีนะฮะตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนาะขับสียกสูงเอามาอัปเกรดนะครับให้มัน ดูมีอะไรมากขึ้นนั่นเองนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่า GR Sport คันนี้นะฮะมีอะไรใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันมั่งนะฮะเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าเลยนี่กระจังหน้าเป็นแบบ ดำเงาแล้วนะฮะแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะดูซิ่งนะฮะนะมาพร้อมชุดกระจังหน้าทั้งหมดเนี่ยชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยนะด้านหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะสวยงามมากนะฮะ โอ้โหนี่ ไฟเป็น LED หมดเลยนะครับ LED ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมี พวกกล้องนะฮะ ที่ใส่เพิ่มเข้ามาให้ เจ้าคันนี้มี blind spot เข้ามาให้ด้วยนะฮะ นะไล่ลงมาครับฝั่งนี้ฮะนะ ไฟหน้าครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมมาไล่ลงมา ที่ด้านข้างนะครับผม ซุ้มล้อก็จะมีการตกแต่งตรงนี้มาให้นะครับผมแล้วก็แม็กครับผมโอ้โห แม็กคันนี้สวยจริงๆครับเพื่อนๆนะ แม็กขนาด18นิ้วนะครับให้ยาง265 60 18นะครับพร้อมดิสเบรกและที่สำคัญ GR Sport ดูนี่ ดูคาลิเปอร์เขาดิ โคตรสวยนะฮะ ใส่สีแดงมาให้นะครับก็เป็นคาลิเปอร์สีแดงนะฮะอย่างซิ่งเลยนะครับผม อย่างซิ่งเลยนะฮะช่วงล่างของเจ้า GR Sport คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นช่วงล่างแบบ monotube นะครับช่วงล่างแบบ monotube มันดียังไงช่วงล่างแบบ monotube มันจะทำแกนของโช้คมันจะใหญ่ขึ้นไว้เพื่อนๆมันทำให้รถน่ะมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ยังคงความ หนึบนะครับและแน่นอยู่นะครับผมนะไล่ลงมาถึงที่นี่ครับกระจกมองข้างครับเป็นสีดำครับแบบสปอร์ตเหมือนกันนะครับแล้วก็มีนี่เลยมี welcome light ตรงนี้ด้วย welcome light ตรงนี้นะฮะแล้วก็ จะมีตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นกล้องอยู่แล้วก็มี welcome light นะครับผม นะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับลายแบบ GR Sport นะครับพร้อมโลโก้รอบคันเลยนะฮะเนี่ยโลโก้ประตูข้างก็มีนะ GR Sport นะครับผมนี่อันนี้บันไดก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ roll bar หลังอันนี้เหมือนกับตัว Rocco นะครับเหมือนกับตัว Rocco เลยแต่มันเป็นสี สีออกสีดำดำดำเงาเนาะนะสีดำเงาสวยดีนะครับผมด้านหลังก็เป็นไฟแบบ LED มี tube เหมือนกันนะครับ มีตัวเป็น tube เหมือนกันนะครับเป็น LED นะครับผม สติกเกอร์ก็ไล่มาที่ด้านหลังเลยนะฮะก็ดูลงตัวดีนะครับกับสติกเกอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ให้4จุดตรงกันชนหลังนะครับผมพร้อมกับวัสดุตรงเนี้ย มันเป็นเงานะดำเงาแบบดูพรีเมียมมากเลยนะมันดูสปอร์ตดูพรีเมียมมากเลยนะครับผม พร้อมกล้องมีกล้องรอบคันเลยนะคันนี้เนี่ยนะฮะ นี่สวยงามทีเดียว เขามี ช่วยผ่อนแรงด้วยนะ ไม่หนักนะฮะ มีระบบช่วยผ่อนแรงนะครับผม ไม่หนักนะฮะนะ ภายนอกนะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีการเปลี่ยนที่ผมบอกนะครับเปลี่ยนช่วงล่างเป็นแบบ monotube นะฮะ นะครับเราไปดูภายในกัน เข้ามาอยู่ที่ภายในของเจ้า GR Sport นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะเมื่อกี้ที่เราดูนะครับภายในนะครับก็มีการตกแต่งในโทนสีดำทั้งหมดนะครับแบบสปอร์ตนะครับผมเบาะนะครับเบาะนั่งตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับไฟฟ้าแต่ส่วนเบาะคนข้างๆเป็นปรับมือธรรมดานะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นทรง bucket seat นะครับผมเป็นทรง bucket seat แล้วก็จะเป็นเหมือน หนังกลับ อยู่ตรงกลางทำให้มันมีประโยชน์ตรงที่ ตัวเราไม่ขยับ นี่ไงเวลาเราเลี้ยวแบบ รถ high performance นะตัวเราจะไม่ไหลตามเวลาเราเข้าโค้งนะครับตัวนี้ดีมากนะครับเบาะทรงสวยนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมพร้อมโลโก้ GR บนหมอนรองพนักพิงรองนะครับผมถ้าผมเปิดให้ดูได้ผมอยากเปิดให้ดูนะมันจะเป็นแบบสีแดงนะ แล้วไปโลโก้ GR เวลาเราสตาร์ทนะครับผมเมื่อกี้ผมไปแอบเปิดมาเพื่อนๆนะเมื่อกี้ไปแอบเปิดมาแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่สีแดงเว้ยเพื่อนๆมันเป็นแบบเรืองแสงแบบสีขาวมีเฉพาะในรุ่นของ GR Sport เท่านั้นนะอันนี้นะฮะมาที่พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับพร้อม paddle shift อยู่ด้านหลังนะครับตามติดกับตัวนะตามติดกับตัวไม่ได้อยู่ที่ขอบพวงมาลัยนะ paddle shift นะครับผม รูปทรงของพวงมาลัยจับถนัดมือดีนะครับจับถนัดมือดีพร้อม เย็บแบบสปอร์ตนะครับ หนังแบบเป็นรูๆตรงนี้นะครับแล้วก็ มีเดินด้ายแดงให้นะครับผมแล้วก็ มาตรงที่โลโก้ GR ก็ดูสปอร์ตดีครับดูสปอร์ตดูสวยดีนะครับผมด้านขวามือของผมจะเป็นปุ่ม Start นะครับปุ่ม Start ก็จะมีโลโก้ของ GR แปะอยู่นะครับ สกรีนฝังลงไปเลยนะครับดูเท่ดูซิ่งดีเหมือนกันนะครับผม ด้านล่างเนี่ยจะเป็น แป้นเบรกนะครับแล้วก็คันเร่ง ที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับผมทำให้เท้าไม่ลื่นหลุดออกจากคันเร่งแล้วก็เบรก ได้ง่ายนะครับผม มาดูส่วนที่ของคอนโซลนะฮะคอนโซลนะฮะคอนโซลตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบสี metallic นะ เป็นสีเงินเป็นสีโครมนะครับเป็นสีโครม metallic chrome นะครับผมตัดกับ piano black ดำเงาสวยงามมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามและดูสปอร์ตมากนะฮะวิทยุยังคงเหมือนเดิมนะครับนะก็ยัง มีฟังก์ชันให้เหมือนเดิมนะครับผมมาที่ตัวนี้ฮะ เป็น dual zone แล้วนะครับผมสามารถปรับความเย็นได้นะครับซ้ายขวานะครับเป็น dual zone นะครับผม ระบบขับเคลื่อน4ล้อ ก็อยู่ตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับผม เจ้าคันนี้นะเพิ่ม มีระบบต่างๆมาให้ครบครันนะครับครบครันแล้วก็มีเพิ่มไอ้นี่มาให้ด้วยผมรู้มาคือมี blind spot นะครับมี blind spot นะครับ ให้นะครับนอกนั้นเขาก็จะมีกล้อง Around View ของเขาอยู่แล้วนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะฮะ นะประมาณนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะมีโหมด2โหมดนะมี power mode กับ eco mode นะครับก็เหมือนเดิมปกตินะครับผมไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้นะฮะ มาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับก็ยังคง นั่งได้เขาเรียกอะไร ยังนั่งสบายเหมือนเดิมนะครับยังนั่งสบายเหมือนเดิม เบาะนะครับก็มี การปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนหนังกลับเหมือนกำมะหยี่อยู่ตรงนี้นะครับหนังกลับอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ให้เข้ากับเบาะคู่หน้าเนาะนะองศาในการนั่งก็ ผมถือว่าโอเคนะลงตัวนะครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ นะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับการตกแต่งนี่ ผมบอกได้เลยว่า สุดนะฮะสปอร์ตดีนะครับผมชอบนะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันนะครับมันจะมีตัว GR Sport แบบตัวเตี้ยนะครับแล้วก็มี Z Edition ให้เราดูกันเดี๋ยวเราไปดูไปครับเรามาดูขับ4กันไปแล้วนะฮะเรามาดูขับเคลื่อน2ล้อนะครับตัวเตี้ยของ GR Sport กันบ้างนะครับแน่นอนฮะ ดู กระจังหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับผมพร้อมโลโก้ GR Sport อยู่ตรงด้านหน้าอย่างนี้นะฮะก็จะรู้ได้ว่ามันคือรุ่น GR Sport นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับผมไฟหน้าเป็น LED นะครับตัวสปอร์ตตัว fog lamp ไม่มีเนาะ fog lamp ไม่มีอันนี้ติดไว้เฉยๆนะครับไม่มีนะฮะไม่เหมือนตัวยกสูงนะครับผม ไม่มีนะฮะมา มันมีชุดแต่งอยู่ด้านหน้านะมีสเกิร์ตอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหม นี่เพื่อนๆตัวนี้จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผมมีสเกิร์ตรอบคันเลยที่ใส่มาให้มีชุดแต่งรอบคันใส่มาให้ มาดูที่ล้อนะครับ นะล้ออันนี้นะครับเป็น ให้มาเป็นขนาด17นิ้วนะครับ215นะครับ5517นะฮะตัวคาลิปเปอร์ก็เป็น สีแดงเหมือนกันนะครับพ่นสีแดงมาเหมือนกันนะครับผม อันนี้นะฮะ ผมว่านะ ตัวยางเนี่ย มันหุบเข้าไปข้างในนิด เยอะนิดนึงนะครับทำให้รถดูลอยๆนะครับผมอันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นยางกว้างเสริมอะแดปเตอร์ขึ้นมามันก็จะพอดีกับซุ้มล้อนะครับผม มาที่ด้านข้างนะครับผมก็จะมีสติกเกอร์นะครับ มีเสริมความสปอร์ตนะครับผมแล้วก็มี โอ้โหสปอยเลอร์อันนี้ผมชอบมากนะครับสปอยเลอร์ข้างนะฮะชิ้นใหญ่มากนะครับสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับ กระจกมองข้างสีดำนะครับผมมาให้นะฮะ พวกอันนี้ไม่มีแล้วนะพวกกล้องพวก welcome light ไม่มีแล้วนะ นะมาที่ด้านข้างนี้ก็ ดูภาพนะฮะดูภาพ สวยมากนะครับผมติดอย่างเดียวก็คือเนี่ยล้อมันหุบเข้าไปเห็นป่ะเพื่อนๆถ้ามันออกมาอยู่ตรงนี้นะมันจะสวยงามมากเลยมันหุบเข้าไปนิดหนึ่งนะครับล้อมันหุบเข้าไปด้านในนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปใส่เสริมได้นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน นะครับโช้คตัวนี้ เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คเป็น monotube เหมือนกันนะครับผม นะมาที่ด้านหลังนะครับไฟก็จะเป็น ไฮโดรเจนนะอันนี้นะครับผมเป็นไฮโดรเจนนะครับพร้อมมี diffuser ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ช่วยรีดลมได้ดีทีเดียวนะครับกับ diffuser หลังอันนี้นะครับเป็นแบบดำเงาเนาะสวยงามนะครับผมอันนี้ สวยงามทีเดียวนะครับที่ให้มานะครับ diffuser ตัวนี้นะครับผม มี tube ด้วยนะตรงนี้นะมี tube ให้ด้วยนะครับผม หลักๆภายนอกก็จะมีประมาณนี้เอามี shark fin นะครับมี shark fin ที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับของเจ้าคันนี้นะฮะ มาอยู่กันที่ภายในนะฮะของเจ้าตัว GR Sport แบบ ขับ2นะครับตัวเตี้ยนะครับผมพวงมาลัยนะฮะยังคงเหมือนตัวยกสูงนะมี paddle shift มี paddle shift มาให้นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ GR อยู่ตรงนี้นะครับเดินด้ายแดงนะครับผมเหมือนเลยนะครับ เบาะนั่งนะครับภายในเป็นทรงสปอร์ตนะครับเป็นทรงเบาะสปอร์ตนะครับ พร้อมแบบกำมะหยี่อยู่ตรงกลางนะครับเป็นแบบรูนะครับเป็นหนังแบบรูนะหนังกำมะหยี่แบบรูนะครับช่วยระบายอากาศแล้วก็ช่วยให้ตัวไม่ไหลอย่างที่ผมบอกนะครับผม ที่หายไปก็คือ ตัวนี้ไม่มี push start นะครับ ใช้กุญแจไขนะฮะตัวนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเหมือนเดิมนะครับผม นะด้านในยังเป็นสีดำนะครับ ยังให้ความรู้สึกที่สปอร์ตอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสีโครม เหมือนกับตัวนู้นเหมือนกับตัวยกสูงนะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามนะครับ เจ้าตัวเตี้ยนี้ไม่มีแอร์ออโต้ให้นะครับผมก็จะเป็นตัวแอร์แบบมือหมุน มือบิดมือหมุนนะครับแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันพังยากนั่นเองนะครับผม นะด้านหลังไม่มีแอร์หลังให้นะไม่มีแอร์หลังให้นะครับแล้วก็เบาะนั่งนะครับก็ทำรับกับเบาะหน้าได้ดีลงตัวทีเดียวที่แป้นเบรกนะครับกับคันเร่งนะครับก็ยังให้ แบบสปอร์ตมานะครับก็ตัวนี้ฮะ นี่ ผมลืมบอกไปคันนี้มันเตี้ยลงด้วยนะเวลาเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบไปแล้วเนี่ยคันนี้เตี้ยลง ผมจำไม่ได้เป็นหลักมิลนะครับผมเตี้ยลงเตี้ยลงแน่นอนนะครับอันนี้นะฮะมาดูที่คันสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะนี่เลย Hilux Revo Z Edition นะครับผมก็เป็น เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ2ล้อนะครับตัวเตี้ยนะครับชาวกระบะซิ่งนะฮะก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมขับ2นะฮะคันนี้นะครับผมโอ้โหอย่าเพิ่งไปดูด้านหน้านะ คืออันนี้มาอย่างนี้เลยนะเขาให้มาแบบนี้เลยนะ ราคาเขาเนี่ยรวมหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็นแม็กของ Cosmic นะครับผมให้มานะครับยาง ที่ให้มานะครับ เป็นขนาด 225 50 18 ถ้ายกยางชุดนี้ล้อแม็กชุดนี้นะ ไปอยู่คันนู้นนะ ไปอยู่ GR Sport คันแดงนะตัวเตี้ยนะ จบ ผมบอกเลย จบนะครับผม สุดยอดมากนะฮะอันนี้ แม็กสวยครับใช้ได้นะฮะ <laughs> กลับมาเพื่อนๆกลับมาที่ด้านหน้านะครับของ Z Edition อันนี้เปลี่ยนอะไรนะครับเปลี่ยนอะไร ด้านหน้าครับของเจ้าตัว Hilux Revo Z Edition คันนี้นะฮะก็สังเกตเห็นได้ชัดๆก็คือต้นตัวนี้ฮะใส่เป็นโครเมียมมาให้นะครับผมนะ แล้วก็ตัดกับกระจังหน้าที่เป็นดำเงาแล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางสวยงามมากอันนี้กับ ไฟยังดูสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มี fog lamp นะครับคันนี้แล้วก็มีชุดแต่งของ Z มาให้รอบคันนะครับนี่เลยนี่ชิ้นนี้นะชุดแต่งเขานะครับ นี่ชิ้น1 1 2ด้านข้างด้านหลังนะครับมีมาให้เจ้าคันนี้พิเศษก็คืออย่างที่ผมบอกมีล้อแม็กนะครับกับยาง นะครับ18 นิ้วมาให้เลยนะครับผมด้านข้างก็ตกแต่งมาสไตล์ ซิ่งเลยนะฮะอันนี้แบบลงตัวมากนะครับออกจากโรงงานนะครับ ให้โครเมียมมาเพียบเลยนะฮะสำหรับ Z Edition นะครับกรอบข้างนะครับเป็นโครเมียมนะฮะมือจับก็ยังโครเมียมอีกนะครับให้โครเมียมมาเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นตัวนี้นะฮะ นะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะ โช้คที่เปลี่ยนเป็น monotube เนี่ยจะมีเฉพาะแค่ตัว GR เท่านั้นนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้ยัง ใช้โช้คเดิมนะครับโช้คเดิมอยู่นะครับผม นะ จะเปลี่ยนลายสติ๊กเกอร์ใหม่นั่นเองนะครับเป็นลาเซอร์นะครับผมนี่ หนุนลาเซอร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งลาเซอร์นะจ๊ะ ชุดแต่งลาเซอร์นะฮะ ด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังอยู่ นี่ ตกแต่งมาให้นะครับตรงนี้ นะฮะนี่ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์มาให้ นะฮะ ผมบอกให้นะชุดแต่งคันนี้นะ รวมแม็กรวมยางด้วยนะราคาเนี่ย 62,135 บาทนะครับไอ้ที่เขาบวกเพิ่มมาให้นะโอ้โหเป็นไงเล่า สวยงามมากนะฮะ เข้ามาที่ด้านในของเจ้าตัว Z Edition คันนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุ คล้ายๆเดิมเลยนะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับภายในตัวนี้ไม่มี paddle shift มาให้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปกตินะครับไม่มี paddle shift ก็เหมือนตัวนู้นนะครับตัว GR นะครับแต่ตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Laser Z Edition นะครับตัวนั้นเป็น Revo GR Sport นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็มีการ ปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นอื่นๆนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวหัวเดี่ยวนะครับตัวเตี้ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับผมก็จะให้ไฟหน้าใหม่แล้วก็ กระจังหน้าแบบ IQ โครเมียมใหญ่ๆมาให้เลยนะครับก็ ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นแล้วก็เสริมรุ่นพิเศษ GR Sport เข้ามาอีก2รุ่นนะครับทั้งตัวเตี้ยและตัวยกสูงนะครับ ขับ2และขับ4นะฮะ ทั้งหมดนี่ฮะก็จะเป็นเจ้า Hilux Revo นะครับใหม่นะครับผมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เรียกได้ว่า โอ้โหดูดีทีเดียวนะครับผมโดยเฉพาะเจ้า2รุ่นนะครับเจ้า GR Sport ทั้ง2รุ่นนะผมบอกเลยได้ว่า เพื่อนๆ ต้องมาลองดูตัวจริงนะฮะแล้วจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับมันสปอร์ตขนาดไหนที่สำคัญนะฮะ ลองขับแล้วคุณจะรู้ว่ามันขับสนุกขนาดไหนสำหรับวันนี้ฮะเราต้องขอลาไปก่อนนะครับยังมีอีกหนึ่งคลิปกับเจ้า Fortuner เพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้ว นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไป Fortuner GR Sport เป็นยังไง เดี๋ยวดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดู Fortuner คลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีครับ